พาทุกคนขึ้นบนสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มนะครับ วันนี้จะมุ่งหน้าไปที่ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมสถานีใหญ่โตมากนะครับ จุดนี้จะเป็นสถานีหลักสี่นะครับแต่ว่าจะมีรางรถไฟเยอะมาก นั่นก็คือจะมีรถไฟที่เป็นรถไฟวิ่งจากภาคพื้นดินนะครับ ขึ้นมาวิ่งด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็เวลายืนรอรถนะครับ ไม่เกินเส้นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวถ้ารถไฟมาเราจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขบวนรถไฟมายัง
ฝั่งนี้สีแดง
สถานีรังสิต กำลังรังสิต Station
ขบวนนี้มุ่งตรงไปรังสิตนะครับ
is arriving platform
สายสีแดง
Please stand clear.